สวัสดีทุกคนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและหน่อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินหมื่นที่หลายๆคนรอคอยนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีคนได้รับเงินไปแล้วนั่นก็คือเฟส1กับเฟส2นะคะส่วนเฟส3ทางภาครัฐก็ได้มีการออกมาแจ้งแล้วนะคะว่าจะได้กันในช่วงเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาอยู่ในช่วงนี้นะคะทีนี้ก็มีหลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะคะโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่เพิ่งได้รับเงินไปเมื่อวันที่ 27 มกราคมนะคะหลายๆคนยังไม่ได้รับเงินเนื่องจากว่าเงินยังไม่โอนเข้าบัญชีหรือว่าบางคนเมื่อเข้าไปเช็ครายชื่อในแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วปรากฏว่าขึ้นเป็นสถานะที่ 4 หรือบางคนขึ้นมาว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนด้วยซ้ำนะคะตรงนี้เนี่ยก็เลยมีหลายคนสอบถามกันเข้ามาในช่วงนี้ว่าจะยังมีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นดิจิตอลนี้อยู่หรือเปล่าตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องแยกนิดนึงนะคะซึ่งเฟส1นะจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุรวมถึงกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มผู้พิการคือตรงนี้ถ้าหากว่าเป็นผู้สูงอายุหรือไม่ใช่เป็นผู้สูงอายุก็ตามแต่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะคะตรงนี้ได้รับเงินไปแล้ว ในรอบแรกเฟส1เป็นเงินสดซึ่งเขามีการโอนซ้ำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่อยู่ในเฟส1ตรงนี้จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นอีกแล้วนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับเนื่องจากว่าบัญชีเราอาจจะถูกปิดบัญชีมีปัญหาผูกพร้อมเพย์ไม่เรียบร้อยกลุ่มนี้จะไม่ได้รับเงินนี้แล้วนะคะส่วนสำหรับเฟส2ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน60ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้กลุ่มนี้นะคะยังไม่ต้องกังวลใจเนื่องจากว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะเมื่อวานนี้ทำไมเงินไม่เข้าไปเช็คดูแล้วนะคะนั่นก็คือสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและมีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทเมื่อวันที่ 27 ตรงนี้เนี่ยเงื่อนไขของเขาคือจะต้องมีการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้สำเร็จภายในวันที่ 22 มกราคมนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้หลายๆคนเงินโอนเข้าให้ไม่ทันในวันที่ 27 นะคะแต่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเมื่อเราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วในวันใดก็ตามเนื่องจากว่าเขาจะมีการโอนซ้ำให้อีก 3 ครั้งนะคะก็คือ 28 กุมภาพันธ์28 มีนาคมแล้วก็ 28 เมษายนนั่นเองถ้าเราดำเนินการแก้ไขตรงนี้เรียบร้อยแล้วเงินก็จะโอนซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีเงื่อนไขโอนให้อีก 3 เดือนต่อเนื่องกันไปเลยนะคะแต่ถ้าหากว่าถึง 28 เมษายนแล้วเงินยังไม่เข้าบัญชีตรงนี้ก็จะส่งคืนเข้าทางภาครัฐทันทีนะคะใครไม่ได้รับก็คือสำหรับเฟส 2 จะไม่ได้รับแล้ว ทีนี้กลุ่มที่สำคัญก็คือเฟส 3 ก็จะเป็น ประชาชนทั่วไปเลยอายุเกิน 16 ปีถึง 59 ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีการประกาศรายชื่อแล้วก็คาดว่าน่าจะได้เงินในช่วงเมษาพฤษภามิถุนายนนี้ แต่จะไม่ได้รับเป็นเงินสดแล้วนะคะ ก็จะได้รับในรูปแบบของเงินดิจิตอลนั่นเอง ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ตรงนี้ต้องเข้าใจให้ตรงกันนิดนึงนะคะ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นบุคคลทั่วไปอายุ 16 ถึง 59 ปีที่ยังไม่เคยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเลย กลุ่มนี้นะคะ สามารถจะได้รับเงินอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือให้มาลงทะเบียนในรอบของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งภาครัฐก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วว่าน่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดียวกับที่กลุ่มของเฟส 3 เขาได้รับเงิน นั่นก็หมายความว่าในช่วงเมษาพฤษภามิถุนาเขาน่าจะมีการเปิดให้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไปลงทะเบียนได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปี และไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนในเฟส 4 นี้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปเลยอายุ 15 ถึง 59 ปีที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินในเฟส 3 อยู่แล้ว ก็มาลงทะเบียนในรอบของเฟส 4 นี้ได้เช่นเดียวกัน จะมีเพียงกลุ่มเดียวที่ไม่สามารถมาลงทะเบียนในรอบของเฟส 4 ได้ก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กลุ่มผู้พิการเพราะกลุ่มนั้นเนี่ยเขาตัดจบไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินอีกแน่นอนนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะได้รับเป็นเงินสดหรือเปล่า อันนี้คงต้องรอดูรายละเอียด เนื่องจากว่าคนไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่สามารถที่จะเอาโทรศัพท์ไปสแกนเป็นระบบดิจิตอลได้อยู่แล้วนะ ก็คงจะต้องรอทางภาครัฐนะคะ ว่าเขาจะมีการกำหนดออกมาว่าจะได้รับเงินกันเป็นแบบไหน บางคนบอกว่าอาจจะใช้บัตรประชาชนก็ได้ในการไปรูดซื้อสินค้านะคะ ส่วนกำหนดการช่องทางแล้วก็สถานที่ลงทะเบียนของเฟส 4 ตอนนี้ภาครัฐยังไม่ได้มีการประกาศออกมานะคะ เพราะฉะนั้น เราห้ามไปฟังบางทีนะคะ เขาจะมีพวกส่งลิงก์มาหลอกเนาะว่าให้เรากดลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะลงทะเบียนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ตอนนี้อย่าหลงเชื่อนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพแน่นอน เนื่องจากว่าภาครัฐยังไม่ได้มีการประกาศรวมถึงยังไม่รู้ด้วยว่าจะได้ใช้สิทธิ์แบบไหน อาจจะใช้เป็นบัตรประชาชน หรือได้เป็นเงินสดนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ